ไม่ได้นะ
แล้วตกลงยังไงตามใครจะไปนะ
<laughs> มา เออ
เอายิงชุบ
มันได้เป่ายิงฉุบอันนี้ไปเป่ายิงฉุบไปลงเลี้ยงนะ
น่าเห็นไหม
เอา
เออ <laughs> เฮ้ย
ชนะ
ไปอ่ะ
<laughs>
ไอ้ตาตามไปอยู่
ใครชนะวะ
ผม
เอ้ย ชนะไปแล้วว่าไงเนี่ยหรือว่า
ชนะไปครับ
ชนะอยู่วะ
ชนะไป
เขาไม่ชนะอยู่
เฮ้ย เออ
แพ้ไป
ชนะอยู่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่สร้างกฎกัน
ไปก็ได้คนใดคนหนึ่งนั้นลงไปเถอะ
เดี๋ยว
เพราะยังไงมันต้องเปลี่ยนขึ้นมาอยู่แล้ว
อี
ใช่
กครั้งหนึ่ง
น่า
เดี๋ยวเมื่อกี้ตันชนะใช่ไหมเอาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พี่เอ็มพี่
ใครชนะ โอ้ยเป็นเอกฉันท์นะ 2-0นะ
ไป ที่งง
ผมชนะ
เราแพ้เรา
ผมไปครับผม
แพ้นะ
ครับ
โอเคอ่ะแพ้หนึ่ง
ไม่ได้ชนะอะไร
อะไรนะพี่
โอเคครับ ตรวจอาวุธ นี่ครับถอดของส่วนออก ครับขายการล้างด้วยนะครับ โอเค เลิกรับตรวจ ร้านไก่
จะกิน
<laughs> ให้ระวังมือนะ โอเคครับร้านไก่ เสิร์ฟนะครับรอบนี้ลองนะครับ เดี๋ยวอีกอันไอตรวจอาวุธหน่อย ครับเดี๋ยวอีกคนนึงนะครับ ไอตรวจอาวุธ ไอตรวจอาวุธ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ <laughs> ตรวจ ตรวจอาวุธ ครับเลิกรับตรวจ เลิกรับตรวจ เรา โอเคครับ